สวัสดีครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับช่องสาระดีๆนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการตั้งค่าภาพพื้นหลังหรือว่าเป็น wallpaper สำหรับมือถือนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นใช้งานโทรศัพท์มือถือใหม่ๆนะครับ มาดูกันเลยครับ นี่นะครับ อันดับแรกก็ให้เราเข้ามาที่รูปภาพนะครับ ทีนี้ก็ให้เราเลื่อนหารูปภาพที่เราต้องการทำเป็นภาพพื้นหลังนะครับ สมมุติว่าผมใช้รูปนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้ก็มาดูด้านล่างนะครับ จะมีเมนูคำว่าตั้งเป็นนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ ตั้งเป็นครับ ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้มันก็จะเด้งคำสั่งมา 3 แบบใช่ไหมครับ อันด้านบนสุดนะครับ จะเป็นตั้งเป็น wallpaper นะครับ ก็ให้เรากดปุ่มนั้นนะครับ ตั้งเป็น wallpaper นะครับ ทีนี้ให้เรากดที่คำว่าตั้งค่าเป็นนะครับ กดเข้าไปเลยครับ ทีนี้ก็จะเด้งขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ด้านบนสุดจะเป็นตั้งเป็นภาพพื้นหลังหน้าจอล็อกนะครับ ก็คือเวลาเราล็อกหน้าจอจะเป็นภาพนี้นะครับ ทีนี้อันที่2นะครับ จะเป็นตั้งเป็นภาพพื้นหลังบนหน้าจอโฮม ก็คือเวลาเรากดเข้าไปแล้วนะครับ เวลาเราปลดล็อกหน้าจอแล้ว เวลาเราจะเข้าใช้งานแอปนะครับ มันก็จะเป็นรูปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองตั้งให้ดูนะครับ กดเข้าเป็น ตั้งเป็นภาพพื้นหลังบนหน้าจอโฮมตัวนี้นะครับ ผมจะลองกดให้ดูนะครับ นี่นะครับ เวลาเราปัดภาพนี่ครับ ปัดแอปต่างๆนะครับ มันก็จะขึ้นรูปนี้นะครับ แต่ว่าเวลาเราล็อกนะครับ มันก็จะเป็นอีกรูปหนึ่งนะครับ เป็นรูปนี้ เพราะว่าเรายังไม่ได้ตั้งนะครับ ถ้าเราอยากจะตั้งให้เป็นรูปนี้ทั้งสอง ทั้งเวลาล็อกภาพแล้วก็ปลดล็อกภาพนะครับ ก็ให้เรากดที่คำว่าตั้งเป็นเหมือนเดิม ตั้งเป็น wallpaper ตั้งค่าเป็นเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ก็ให้เรากดด้านบนนะครับ ตั้งเป็นภาพพื้นหลังบนหน้าจอล็อกนะครับ ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเลย เสร็จแล้วลองกดออกไปดูนะครับ กดล็อกหน้าจอปึ๊บ ลองเปิดอีกทีนึง นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าภาพหน้าจอแบบง่ายๆนะครับ นี่คือหน้าจอแบบล็อก เวลาเราปลดล็อกแล้วก็จะเป็นภาพนี้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเราตั้ง2รอบนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากได้ภาพ ล็อกหน้าจออีกภาพหนึ่งแล้วก็พอปลดล็อกแล้วเป็นอีกภาพหนึ่งนะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ ให้เราเข้าไปที่รูปภาพเหมือนเดิมนะครับ รูปภาพที่เราต้องการสมมติผมจะใช้รูปนี้ นี่นะครับ ผมจะใช้รูปนี้เป็นเวลาที่เราปลดล็อกเข้าเครื่องแล้วจะเป็นรูปนี้นะครับ ก็ให้เราตั้งค่า wallpaper นะครับ ตั้งค่าเป็นเหมือนเดิม ทีนี้ก็กดด้านล่างนะครับ ตั้งเป็นภาพพื้นหลังหน้าจอโฮมนะครับ กดเข้าไปเลยครับ ลองดูนะครับ นี่ พอล็อกก็จะเป็นภาพนี้ เวลาเราปลดล็อกนะครับ ใส่รหัสผ่านปลดล็อกเข้าเครื่องปุ๊บ เห็นไหมครับ เป็นอีกภาพหนึ่งนะครับ หรือว่าจะใช้การตั้งค่าแบบนี้ก็ได้นะครับ เข้ามาที่การตั้งค่านะครับ นี่เป็นการตั้งค่าแบบวิธีที่2นะครับ ถ้ามาการตั้งค่านะครับ ทีนี้ก็เลื่อนหาคำว่า หน้าจอล็อกและนิตยสารหน้าจอล็อกนะครับ ตรงนี้กดเข้าไปเลยครับ ทีนี้ก็ให้เรา ไปที่คำว่าตั้งค่าพื้นหลังนะครับ มาดูนะครับจะมี2ฝั่ง ฝั่งแรกจะเป็น wallpaper กดเข้าไป wallpaper นะครับ wallpaper ก็คือเป็นรูปภาพที่ทางระบบเขาจัดเตรียมไว้ให้เรานะครับ หรือว่าเราสามารถเข้าไปซื้อเพิ่มเติมได้ที่ร้านค้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพที่ wallpaper ที่ระบบก็ให้มาเราสามารถกดใช้ได้เลยนะครับ แต่เราจะไม่ใช้นะครับ เราจะใช้เป็นรูปภาพนะครับ กดเข้ามาที่รูปภาพแบบนี้ เสร็จแล้วก็ เลือกรูปภาพที่เราจะใช้นะครับ เป็นรูปภาพที่เราจะใช้ทำภาพพื้นหลัง พอเรากดเข้าไปแล้วก็กดตั้งค่าเป็น แบบนี้เหมือนเดิมเลยนะครับ เพียงแต่ว่าขั้นตอนนี้คือ เราไม่ได้เข้าไปที่รูปภาพโดยตรง แต่ว่าเราเพียงแต่ว่าเราเข้ามาที่การตั้งค่าแบบนี้นะครับ ซึ่งมันสามารถใช้งานได้ทั้งแบบเข้ามาในรูปภาพ หรือว่าการตั้งค่านะครับ สามารถใช้งานได้ทั้งสองแบบเลยนะครับ และนี่ก็เป็นการตั้งค่าภาพพื้นหลังง่ายๆนะครับสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้เริ่มต้นใช้งานสมาร์ทโฟนแรกๆนะครับ กดติดตามช่องไว้นะครับ เพื่อที่ไม่พลาดกับคลิปสาระความรู้ดีๆแบบนี้ได้ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ